ท่าที่หนึ่งมณีเมฆจัดกระดูกพนมมือขึ้นค่ะ ประสานมือ ดันมือลงข้างล่าง มองที่หลังมือ ยืดให้สุดต้องแขนตึงค่ะ ปล่อย หนึ่ง ดันลงข้างล่าง สอง ดันมือลงข้างล่าง ยืดให้สุด สาม
ต่อไปนะคะท่าถอดเสื้อค่ะนำแขนทั้งสองข้างมาประกบกันค่ะ แล้วก็ยกขึ้นค่ะ หลังมือชนกันค่ะ หน้ามือชนกันค่ะ ดอกบัวบาน แล้วก็ยืดไปด้านหลังค่ะ อีกรอบค่ะ ดึงขึ้นหลังมือชนกัน หน้ามือชนกัน ดอกบัวบาน แล้วก็ยืดไปด้านหลังค่ะ อีกรอบค่ะ ดึงขึ้นค่ะ หลังมือชนกัน หน้ามือชนกัน ดอกบัวบาน ยืดไปด้านหลังค่ะ
ต่อไปท่าที่3ค่ะ คือท่าโม่แป้ง 1 2 3
ต่อไปท่าที่สี่ค่ะท่ากรรเชียงค่ะ ยกมือขึ้นค่ะ เอาแนบหูค่ะ กวาดไปด้านหลังค่ะ แขนตึงๆหนึ่งอีกข้างหนึ่งค่ะ กวาดไปด้านหลังแขนตึงค่ะ
ต่อไปท่าที่5นะคะท่าสุดท้ายคือท่าปล่อยพลังนะคะ ชูมือขึ้นเหนือหัวทั้งสองข้างค่ะแล้วก็จินตนาการว่าเราแบกของหนักไว้นะคะ แล้วก็ปล่อยพลังค่ะ อีกรอบนะคะ อีกรอบค่ะ
ค่ะท่าที่6นะคะ ก็จะเป็นท่าท้องหัวเราะให้ทำมือแบบนี้นะคะ แล้วก็พูดโอโอนะคะ
ต่อมานะครับท่าที่สองนะครับอบหัวเราะนะครับกำมือขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วก็ พูดคำว่าอูกับอู้นะครับ
ท่าต่อไปนะคะท่าไหล่หัวเราะค่ะกางแขนออกมาแล้วก็พูดคำว่าอาแล้วก็คำว่าอาค่ะ หนึ่งสองสามอา อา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  ท่าต่อไปนะคะทำมือ แบบนี้นะคะแล้วก็ออกเสียงว่าเอ แล้วก็เอะนะคะ เอ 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 เอ
ต่อไปท่าสุดท้ายนะครับโอโออึกับโออึ เอามือประสานครับ
สวัสดีค่ะ ขอสอบถามความรู้สึกก่อนทำและหลังทำกิจกรรมเมื่อกี้น่ะ
ก่อนหน้านี้มีความไม่สบายใจเล็กน้อยแต่ว่าจะมาเล่นกับเพื่อนแต่พอตอนได้ทำกิจกรรมเมื่อกี้ช่วงแรกเหมือนได้ยืดเส้นยืดสายไปด้วยค่ะ และช่วงหัวเราะ
ช่วงหัวเราะบำบัดใช่ไหมคะ
ใช่รู้สึก ผ่อนคลายค่ะด้วยการ ที่หายใจเข้าลึกๆแล้วก็หายใจออก รู้สึกเหมือนได้ปลดปล่อยค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ